ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ลีดอกสีแดงน่าชื่นชม ลอแมลงมาดม ทั่วทาง ป่า
พ่อโจปลื้มแห้งพี่น้องครับถึงกับต้องโพสต์เฟซบุ๊กไว้แบบนี้ครับพี่น้อง อีหลาเก่งแท้ร้องบุษบาพุเดขนาดมือแรกยังมวนซ้ำนี่เพิ่นว่าพี่น้องครับเอากราบสวัสดีครับ เอฟ ซี คนมักหมอลำสุผู้สุคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สำคัญขาดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับขอบพระคุณทุกๆการติดตามชมในช่องของคนมักหมอลำทั้งสามแพลตฟอร์มนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับบ่ว่าจะเป็นการกดใจกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิไปฟังกันเต็มๆนะครับพี่น้องผมต้องกราบขออนุญาตนะครับขออนุญาตพูดถึงนะครับเกี่ยวกับ อีหลา อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ได้ ร้องเพลงนี้เป็น ครั้งแรกเนาะบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างที่เราทราบอย่างที่เรารู้กันดีว่าอุ๋งอิ๋งนะครับถ้าไม่มั่นใจนะครับสิบ่นำเสนอผลงานของตัวเองบนเวทีเด็ดขาดพี่น้องครับ ตามที่เราได้เห็นปรากฏมา ฤดูกาลที่ผ่านมาถ้าเพลงใดอุ๋งอิ๋งบ่มั่นใจ อีหลาก็สิบ่ร้อง บ่แสดงถึงจะร้องได้แต่ถ้ายังไม่มั่นใจอุ๋งอิ๋ง ที่บอกเลยว่านะครับ ยังบ่ทันร้องเนาะแต่วันนี้นะครับพี่น้องครับอีหลาพกความมั่นใจมาแล้วพี่น้องครับได้ยินกันทั่วโลกเนาะกับบุษบาเวอร์ชั่นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถือว่าเป็นเทื่อแรกเปิดโตมากบ่ธรรมดาพี่น้องครับอุ๋งอิ๋ง ร้องเพลงใดกะม่วน เอฟ ซี เพิ่นว่าจังสันนะครับพี่น้องครับเป็นจังใดนั่นแน่นะหรือผู้ใดได้ฟังแล้ว ลองแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์มาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแม่นความเพิ่นว่าบ่ล่ะพี่น้องครับ ผมฟังแล้วผมก็ว่าเป็นในแบบฉบับของอุ๋งอิ๋งนะครับม่วน ในแนวของอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะสิให้อุ๋งอิ๋งไปเป็นของต้นคือต้นฉบับมันก็บ่แม่นแม่นบ่พี่น้องครับ มีสไตล์ของใครของมันนะครับม่วนคนละแบบพี่น้องครับไปฟังกันเบิ่งนะครับพี่น้องครับเป็นจังไดไปครับ
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ลีดอกสีแดงน่าชื่นชม ลอแมลงมาดม ทั่วทาง ป่า สองก็ยกขึ้นไว้นะจ๊ะ ขอบคุณด้านหน้าเวทีนะคะ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม มีดอกสีแดงน่าชื่นชมลมแมลงมาดมทั่วทาง ป่า บุษบาตาคมไว้ผมยาวเริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม้ปองใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวยทรงสวยเกินใคร ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหม
เป็นจังไดนะครับได้ฟังกันมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วพี่น้องเออถืกใจบ่ครับ ซึ่งผมต้องย้ำว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับพี่น้องครับที่อุ๋งอิ๋งร้องบนเวทีผิดพลาดประการใดผมเชื่อว่า เอฟ ซี อีหลาให้อภัยแน่นอนครับครั้งต่อๆไปดีกว่านี้แน่นอน พร้อมด้วยเนาะพี่น้องเนาะนำเสียง อาจจะไม่เต็มร้อยเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะด้วยสภาพฝนฟ้าอากาศนะครับต้องเอาใจตรงนี้ด้วยนะครับพี่น้องครับฝนตก เอฟ ซี ก็รักษาสุขภาพนะครับเอาคลิปนี้ผมต้องขออนุญาตและกราบขอบพระคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นไว้ณที่ตรงนี้นะครับที่ได้นำคลิปของเพิ่นมาให้พี่ให้น้องใน เอฟ ซี อีลาวนี้ได้เบิ่งได้แยงไปนำกันนะครับพี่น้องครับกิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วบ่ถึงบ่ควรนะครับต้องขออภัยไว้ณที่ตรงนี้ด้วยนะครับพี่น้องครับเห็นและปลื้มใจดีใจ ที่อุ๋งอิ๋งไม่หยุดพัฒนานะครับบ่หยุดอยู่กับตีเพลงใหม่ๆออกมาแกะ แล้วก็ร้องนะครับ ล่าสุดพี่น้องเร็วๆนี้นะครับถ้าอีลา ท่องจำอยู่นะครับกับเนื้อเพลงเพลงใหม่สาวสำน้อยคอยหากถ้าติดตามชมถ้าติดตามเบิ่งกันและให้กำลังใจอีลาก่อนเข้าห้องอัดเนาะพี่น้องเนาะเร็วๆนี้รอชมผลงานได้เลยนะครับพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับสวัสดีครับ